นี่ทีมงาน ไข่ปลาพาโชควัดหนองฟาน
โอ้ยเรื่องเอากล้องนี่ไว้นี่เนาะมึงนี่มาเก็บเก็บไว้เป็นหลักฐาน
อ้าว มามามาในเขากล้องเลยเขากล้องเลยเขากล้องเลยไว้เป็นหลักฐานนั่นนี่ เอาไว้เป็นหลักฐาน โยมพี่เอี่ยมได้จกสักใบยัง
เอาวิดีโอเหรอ
เอาวิดีโอวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวลงลงใน YouTube เลย
โอเคค่ะมานะคะ
อ่าลงใน YouTube เลยนะครับวันนี้ใครมาดา โยมพี่เอี่ยมโยมแป้น
หนูทำหน้าที่แล้วนะคะ
โยมอ่าโยมนัทอ่าพี่ออดโยมไพ แล้วโยมอะไรจ้านัง
เวนเวนเวน
อ่าวินลินแล้วนี่ล่ะ
ขวัญขวัญ
ขวัญแล้วนี่ล่ะนี่คนน้อยนี่
เฮโล
เออทุกข่านพมาศนะคะ อ่าวันนี้ก็ทีมงานไข่ปลาพาโชคเด้องานบุญลอยกระทงเทศมหาชาติวัดหนองฟาน ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้โยมจันมีชื่ออะไรดาเนี่ยโยม โยมนี่โยมแรมกลางใช่ไหมนี่โยมแรมกลางแล้วโยม
ภรรยาตามพระสำโรง
ใช่ภรรยาตาพระสำโรง โยมพึ่งสาธุอนุโมทามิ เดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวทีมงานเทศบาลมาก็จะมาหลายอยู่อ่า